จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่โรงงานย่านกิ่งแก้วนะครับวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ปรากฏว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบความเสียหายและทำการประเมินในส่วนของผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้โรงงานหมิงตี้เคมีคอลจำกัดจังหวัดสมุทรปราการมีบ้านเรือนประชาชนเสียหาย100หลังผู้บาดเจ็บ40คนผู้เสียชีวิต1รายขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังการปะทุของไฟอย่างต่อเนื่องแม้เพลิงสงบแล้ว สำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในระยะเร่งด่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัย ทรงโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเต็นท์300หลังและของใช้ในชีวิตประจำวันจำนวน300ชุดจังหวัดสมุทรปราการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือด้านชีวิตความเป็นอยู่โดยจัดตั้งศูนย์รองรับผู้อพยพจำนวน9แห่ง ผู้อพยพ 1,992 คนข้อมูลณวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2564 เวลา 22 นาฬิกา จุดที่ 1 องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่จุดที่ 2 วัดบางพลีกลางจุดที่ 3 โรงเรียนบางกระบือจุดที่ 4 โรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์จุดที่ 5 ศาลาพ่อหลวงจุดที่ 6 วัดบางฉลงใน จุดที่ 7 วัดบางฉลงนอก จุดที่ 8 วัดบางพลีใหญ่ใน และจุดที่ 9 ศาลาการประเรียนวัดราชบุรณะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสนับสนุนรถประกอบอาหารและรถผลิตน้ำดื่มณจุดอพยพอบต.บางพลีใหญ่ขณะที่จุดอพยพแห่งอื่นๆได้รับการสนับสนุนอาหารน้ำดื่มและชุดเครื่องนอนจากอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่ากาชาดมูลนิธิภาคเอกชนและประชาชน โดยเมื่อเวลา 5:30 น.ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดแล้วโดยได้ระดมปูพรมฉีดโฟมปกคลุมบ่อสารเคมีไม่ให้ไฟติดขึ้นมาอีกครั้งแต่เจ้าหน้าที่ยังคงสแตนบายเฝ้าระวังในที่เกิดเหตุ เพราะยังมีความร้อนสูงและอาจจะเกิดการติดไฟขึ้นมาได้ทุกขณะในส่วนของประชาชนในรัศมี 5 กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุที่อพยพออกนอกพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่อนุญาตให้กลับเข้ามาในบ้านเรือนขอให้รอฟังประกาศจากทางการก่อนเท่านั้นเนื่องจากยังต้องประเมินสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่อง สำหรับสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้หัวหน้าโรงงานเปิดเผยว่าเกิดจากสารเคมีรั่วไหลในตอนกลางดึกแต่ยังไม่ทันได้ตรวจสอบว่ารั่วไหลในจุดไหนก็เกิดการระเบิดขึ้นก่อนที่จะกลายเป็นเหตุไฟไหม้รุนแรงตามมา ต่อมาในเวลา 6:10 น.มีรายงานว่าเกิดเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นอีกครั้งที่บริเวณรั้วปูนด้านนอกโรงงานซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปควบคุมไม่ให้ไฟลาม กระทั่งเวลา 7 นาฬิกามีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถดับไฟได้หมดทุกจุดแล้ว ด้านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาดูแลความปลอดภัยของบ้านเรือนประชาชนที่อพยพไปพักอาศัยอยู่ที่ศูนย์อพยพทั้ง 8 จุดเรามีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลในพื้นที่รัศมี 5 กิโลเมตรตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่สั่งการให้ดูแลอย่างเต็มที่และเมื่อคืนนี้เราก็ได้ระดมสายตรวจระดมรถตรวจโดยมีท่านรองผู้การเป็นผู้ควบคุมการออกตรวจพื้นที่ซึ่งโชคดีที่ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่เราทำเต็มที่เพื่อให้ประชาชนที่เดือดร้อนอยู่แล้วได้อุ่นใจก็จะทำจนกว่าศูนย์บังคับบัญชาของจังหวัดจะสั่งการให้อพยพคนกลับเข้ามาอยู่ในบ้านได้โดยให้เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมรถตู้เอาไว้คอยให้บริการและจะได้ตรวจสอบกันต่อไปว่าใครได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหน ซึ่งขณะนี้มีผู้เสียหายเดินทางเข้ามาร้องทุกข์ในเรื่องของความเสียหายหรือบาดเจ็บประมาณ 177 รายแล้วซึ่งขณะนี้ได้มีการสอบปากคำไปแล้ว 173 ราย ซึ่งความเสียหายก็กำลังประเมินกันอยู่ ขณะนี้ก็มีการสอบปากคำผู้จัดการโรงงานที่เกิดเหตุแล้ว เพราะต้องมาดูว่าจุดต่างๆที่เกิดขึ้นมันเกิดจากตรงไหนมีอะไรบ้าง ซึ่งเราได้ข้อมูลจากผู้จัดการว่ามีสารเคมีอยู่ประมาณ 16,000 ลิตรขณะเกิดเหตุ ส่วนในเรื่องอื่นๆก็คงต้องไปรอการสอบสวนอีกครั้ง ด้านวินจักรยานยนต์ในพื้นที่เปิดเผยกับทีมข่าวว่ารู้สึกกลัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แต่ก็ไม่ได้หนีไปไหนเนื่องจากเป็นห่วงทรัพย์สินภายในบ้าน วันนี้ก็ได้ทำหน้าที่รับส่งประชาชนที่กำลังอพยพออกจากหมู่บ้านตามคำสั่งของทางราชการ
ก็กลัวนะ
อา
ก็กลัวแต่ทีนี้ว่าแจ้งมาอย่างนี้คนกลัวกันเยอะเพราะว่าออกมารถติด โหไปไหนไม่ได้เลยลำบาก
อันนี้เมื่อวานพี่หนีไปไหนหรือเปล่าครับอพยพ
ไม่ได้หนีพี่ก็อยู่แถวนี้แหละ
อา
วิ่ง วิ่งวินช่วยคนช่วยอะไรอยู่แถวนี้แหละวิ่งวินรับจ้างอยู่แถวนี้แหละ
อืม
แต่ทีนี้ว่ามอเตอร์ไซค์มันพอวิ่งได้ใช่ไหมมันก็พอซอกแซกได้แต่รถใหญ่อะโห
รถติด
รถติดไปไหนไม่ได้เลยไอ้คนจะออกก็จะออกไอ้คนจะออกแต่ทำไงเขาแจ้งมางั้นผู้คนมันก็แห่แตกตื่นอยู่แล้วใช่ไหมก็รู้อยู่แล้วแหมนิสัยคนไทย เขาบอกวัดศรียังสะเทือนอ่ะ วัดศรีวลีน้อยอ่ะยังสะเทือนเมื่อวานผมติดคนไปนู้นบอกโอ้พี่ผมทำงานอยู่เสียงสะเทือนเลยนะโรงงานผมยังนั่นเลยผมบอก
อืม อืม
โอ้แสดงว่ามันก็ไปไกลเหมือนกันเนาะ10 กว่าโลแล้ววัดศรีวลีน้อยจากนี้ไปเนี่ยประมาณ10 โล
ครับและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอลจำกัดครับมาที่สลงถ่ายภาพอิลหามะนาสำนักข่าวไว้รายงานจากจังหวัดสมุทรปราการครับ